บทที่ 4296 ภารกิจเคลียร์พื้นที่ คุณเย่ คุณจะให้ฉันแช่แข็งนักสืบหลี่เหรอคะ เฟยเค้กซินตกตะลึงกับคำพูดของเย่เฉินและเธอไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไรชั่วขณะหนึ่ง เย่เฉินจึงพูดด้วยท่าทางแน่วแน่ว่า คุณพูดเองไม่ใช่เหรอว่ามีศูนย์แช่แข็ง เอาร่างเขาไปแช่แข็งมันคงไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม เมื่อเฟยเค้กซินเห็นว่าเย่เฉินดูเหมือนจะเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ชัดเจน เธออดไม่ได้ที่จะอธิบายเพิ่มเติมว่า คุณเย่คะ เทคโนโลยีไคโอนิกนี้เป็นเพียงแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะเสนอแนวคิดนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเรื่องราวความสำเร็จใดๆที่ให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ นอกจากผู้ป่วยคนหนึ่งจากรัฐเพนซิลเวเนีย สามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหลังแช่แข็งเพียง 12 ชั่วโมง เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วเฟยเค้กซินก็อดไม่ได้ที่จะมองร่างหลี่ย่าหลินที่นอนอยู่บนพื้นและพูดต่อ คุณเย่ขอฉันพูดตรงๆด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่จะอยู่รอดหลังจากที่ถูกแช่แข็ง ก่อนเธอจะพูดจบเย่เฉินก็โบกมือพลางกล่าวว่า คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาเอาเขาไปแช่แข็งก่อน เหตุผลที่เย่เฉินต้องการส่งร่างหลี่ย่าหลินไปที่ศูนย์แช่แข็งก่อนเพราะเขาไม่มีความสามารถที่จะทำให้ร่างกายของหลี่ย่าหลินคงสภาพไว้ได้นาน การแช่แข็งเขาทำให้เขาสามารถรักษาสถานะปัจจุบันของเขาได้ดีมากที่สุด เพราะเขาถูกแช่แข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า-100 หรือ 200 องศา ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำมากเช่นนี้ พลังงานเรกิที่จำเป็นในการรักษาร่างกายของหลี่ย่าหลินจะลดลงสู่ระดับที่ต่ำมากเช่นกัน ด้วยวิธีนี้เย่เฉินจึงไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังงานเรกิมากเกินไป เพียงใช้เล็กน้อยเท่านั้นเพื่อปกป้องร่างกายของหลี่ย่าหลินให้ไปถึงศูนย์แช่แข็ง จากนั้นจึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศูนย์แช่แข็งต่อไป ซึ่งอย่างน้อยก็สามารถมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ให้เฟยเค้กซินฟังได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงดันทุรังขอให้เธอเชื่อฟังตัวเอง เมื่อเห็นว่าเย่เฉินได้ตัดสินใจแล้ว เฟยเค้กซินก็ไม่ได้พูดอะไรให้มากความเพียงพยักหน้าด้วยความเคารพ ทันทีหลังจากนั้นเธอจึงติดต่อหาคุณปู่และขอให้ปู่ช่วยประสานงานคนรับผิดชอบที่ศูนย์แช่แข็งให้มารับร่างหลี่ย่าหลินเป็นการส่วนตัว หลังจากนั้นทั้งหมดแล้วเฟยเค้กซินก็บอกกับเย่เฉินว่า คุณเย่ไม่ต้องห่วงคุณปู่บอกว่าศูนย์แช่แข็งจะมารับสารวัตรหลี่ภายใน 15 นาทีค่ะ ดีมาก เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า เรื่องนี้ผมจะให้คุณรับผิดชอบไปแล้วกัน จำไว้ว่าอย่าให้มีข่าวลือออกไปสู่โลกภายนอก คุณเย่วางใจได้ค่ะ เฟยเค้กซินกล่าวอย่างหนักแน่น ระดับความลับในศูนย์แช่แข็งนั้นเข้มงวดตลอด และไม่มีข้อมูลใดๆรั่วไหลออกมาแน่นอนค่ะ เย่เฉินกล่าวว่า เยี่ยม ในเวลานี้เฟยเค้กซินอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ยังไงก็ตามคุณเย่ค่ะมีบางเรื่องไม่แน่ใจว่าสมควรที่จะพูดหรือเปล่า เย่เฉินกล่าวว่า ไม่มีอะไรที่ไม่สมควรเชิญคุณพูดมาได้เลย เฟยเค้กซินพยักหน้าและพูดว่า คุณเย่คิดเหมือนกันกับฉันไหม โดยพื้นฐานการเคลื่อนไหวของสมาชิกในครอบครัวระดับสูงทุกคนมันเป็นความลับสุดยอด โดยเฉพาะตระกูลสุดยอดเช่นตระกูลอัน การเคลื่อนไหวของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่โลกภายนอกจะล่วงรู้ได้ แต่วันนี้เห็นได้ชัดว่ากลุ่มนักฆ่าเหล่านี้ไม่เพียงแต่รู้ความเคลื่อนไหวของสมาชิกหลักตระกูลอันเท่านั้น แต่ยังรู้สถานการณ์ที่นี่เป็นอย่างดีอีกด้วย เหมือนพวกเขาเกาะติดกับสถานการณ์ตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่พวกเขาเปิดฉากโจมตีพร้อมกับวิดีโอเปิดตัวของคอนเสิร์ตได้ ดูท่าแล้วจะมีการสมคบคิดกันมานานแล้ว ตระกูลอันจะต้องมีหนอนบ่อนไส้แน่ๆ ใช่ เย่เฉินพูดอย่างเห็นด้วย ในเรื่องนี้ผมก็เห็นด้วยกับคุณ แต่ใครคือหนอนบ่อนไส้มันขึ้นอยู่กับตระกูลอันที่จะค้นหาเอาเอง หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดกับเฟยเค้กซินอีกครั้งว่า คืออย่างนี้นะครับคุณเฟยเนื่องจากในนิวยอร์กคุณมีพนักงานจำนวนมาก ผมมีเรื่องที่จะรบกวนคุณสิ่งแรกค้นหาพนักงานที่คิดว่าไว้ใจได้ดีที่สุด จากนั้นให้พวกเขาถอดพรมที่นี่แล้วนำไปเผาทิ้ง กำจัดคราบเลือดให้หมด รวมไปถึงรูกระสุนที่จะต้องแก้ไขให้มันเหมือนเดิม จากนั้นก็หาพรมที่มันเหมือนกันเอามาปูทดแทน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นผมฝากเรื่องนี้กับคุณด้วยนะครับ เฟยเค้กซินตกลงโดยไม่ลังเล ไม่ต้องห่วงค่ะคุณเย่ฉันจะจัดการให้เอง เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับว่านโพจุน โพจุนมือสังหารที่ยังมีชีวิตอยู่ นายจะต้องให้ความสนใจกับมันเป็นพิเศษอย่าให้มันฆ่าตัวตายเด็ดขาด ผมยังมีเรื่องที่จะสอบถามความจริงกับมัน ว่านโพจุนโพล่งออกมา ไม่มีปัญหาครับคุณเย่ผมจะดูแลมันเป็นอย่างดีและจะไม่ให้มันฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน โอเคตามนั้น เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า คุณไปรอผมอยู่ที่คฤหาสน์เสร็จสิ้นภารกิจทางนี้เดี๋ยวผมเข้าไปหา ว่านโพจุนประทับหมัดและพูดว่า รับทราบครับคุณเย่ถ้างั้นพวกเราขอตัว หลังจากว่านโพจุนออกไปเฟยเค้กซินก็สั่งให้ทีมงานของเธอเตรียมเครื่องมือมาจำนวนมากเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำความสะอาดทันที บทที่ 4297 สรุปว่าใครคือหนอน ตามคำสั่งของเฟยเค้กซินคนของเธอช่วยกันถอดพรมทั้งหมดออกก่อน จากนั้นจึงจัดพรมใส่ในถุงสุญญากาศและนำไปเผา ขณะที่พนักงานกลุ่มนี้กำลังทำความสะอาดพรม พนักงานอีกชุดได้ลำเลียงชุดอุปกรณ์แสงสว่าง วัสดุก่อสร้างประเภทยาแนวและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดและปั๊มน้ำอย่างเร่งด่วน ใครที่เป็นช่างผู้เชี่ยวชาญช่างไฟก็จะทำการเปลี่ยนหลอดไฟ โคมไฟโถงทางเดินและพนักงานอีกหลายคน ก็เตรียมสร้างสระว่ายน้ำสีเลือดในโถงทางเดิน โดยการใช้แถบกาวและพวกซีลพลาสติกต่างๆเพื่อทำการปิดรอยรั่วด้วยความสูงประมาณ 10 เซนติเมตร ไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไปในห้อง VIP หลายๆห้องในบริเวณนั้น ตามแผนการอย่างรวดเร็ว เมื่อแน่ใจว่าน้ำไม่รั่วซึมจึงใช้ปืนอัดฉีดน้ำแรงดันสูงที่นักดับเพลิงใช้ พร้อมผสมน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อกลิ่นรุนแรงเพื่อทำความสะอาดคราบเลือดในทางเดิน และน้ำเลือดที่ล้างแล้วจะถูกสูบเข้าสู่ท่อระบายน้ำของห้องน้ำโดยตรงผ่านปั๊มน้ำ ทันทีหลังจากนั้นไฟในโถงทางเดินก็กลับคืนสภาพสมบูรณ์ และเมื่อความเข้มข้นของเลือดในสนามนั้น เมื่อมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าน้อยลงเรื่อยๆกลิ่นเลือดในทางเดินก็หายไปอย่างรวดเร็วถึง 90% ในเวลาเดียวกันพนักงานอีกกลุ่มหนึ่งกำลังจัดการแก้ไขกับรูกระสุนที่เป็นรูอยู่ตามกำแพงอย่างเงียบๆไปพร้อมๆกัน หลังจากที่พวกเขาดึงหัวกระสุนออกมาทีละรู พวกเขาก็ใช้ยาแนวตาจระเข้พร้อมปูนปลาสเตอร์ปกปิดร่องรอยในคราวเดียวกัน เนื่องจากวอลเปเปอร์ในโถงทางเดินของพื้นที่ VIP เหมือนกับวอลเปเปอร์ที่ใช้ในห้อง พวกเขาจึงตัดวอลเปเปอร์ทั้งหมดออกจากห้องว่าง VIP แล้วทำการแปะปกปิดร่องรอยรูกระสุน ตรงจุดไหนที่สีไม่ค่อยเหมือนกันพวกเขาก็จะใช้การระบายสีเพิ่มเติม งานนี้ต้องใช้ฝีมือของผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะในการวาดรูป ดูดูไปแล้วราวกับกิจกรรมฝาผนังยังไงยังงั้น ตามมาด้วยขั้นตอนการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีกลิ่นฉุนพ่นให้ทั่วบริเวณโถงทางเดินหลังจากนั้นใช้เครื่องเป่าลมร้อนแรงดันสูงหลายเครื่องเพื่อทำให้พื้นที่มันแห้งสนิท เนื่องจากทุกคนมีการแบ่งงานรับผิดชอบกันอย่างชัดเจนและด้วยความเข้าใจ จึงใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงในการดำเนินการทั้งหมดนี้เสร็จสิ้น ในเวลานี้พนักงานของเฟยเค้กซินอีกกลุ่มที่ทำหน้าที่ขับรถบรรทุกขนส่งสินค้า พวกเขาก็ทำการขนส่งพรมใหม่เอี่ยมจากในเมือง ด้วยความรวดเร็วทั้งหมดนี้เป็นพนักงานของตระกูลเฟยทั้งนั้น แม้ว่าพรมเหล่านี้ที่เปลี่ยนใหม่จะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน แต่สีและพื้นผิวก็ใกล้เคียงกันถึง 80% นอกจากพนักงานรถบรรทุกแล้ว ยังมีพนักงานบางคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ว่าที่นี่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์กราดยิงกันเกิดขึ้นและมีผู้เสียชีวิตเกือบ 30 ศพ เพราะสิ่งที่พวกเขารู้ก็คือหัวหน้างานบอกว่าใครก็ตามที่ถูกเรียกมาทำงานนี้จะได้ค่าตอบแทนรายชั่วโมงถึง 5 เท่า พวกเขาจึงทำการปูพรมอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นทุกคนจึงทำงานร่วมกันเพื่อปูพรมใหม่เอี่ยมให้ครอบคลุมพื้นที่ VIP ทั้งหมดโดยเร็วที่สุด เมื่อคนงานเหล่านี้ถอนตัวออกไปก็ไม่มีร่องรอยของการสู้รบที่ดุเดือดในทางเดินทั้งหมด นอกจากกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจางๆและกลิ่นพรมใหม่เอี่ยม และแทบไม่มีกลิ่นเลือดในอากาศเลย ในเวลานี้บอดี้การ์ดที่เฝ้าอยู่ทางเข้าออกด้านล่างรายงานเข้ามาว่า ท่านประธานครับ มีผู้หญิงแซ่เฉิน ยืนกรานที่จะขึ้นไปครับ เธอบอกว่าเธอคือผู้รับผิดชอบที่นี่ และได้ตั้งคำถามถึงตัวตนของผมและขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจ ตอนนี้เธออยู่ในการควบคุมของเรา จะให้ทำยังไงกับเธอดีครับ เฟยเค้กซินรู้สึกประหลาดใจจึงรีบรายงานสถานการณ์นี้ต่อเย่เฉินทันที หลังจากฟังรายงานเย่เฉินก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นเฉินโต้ตัว ดังนั้นเย่เฉินจึงกล่าวว่า ควบคุมตัวไว้ก่อนและอย่าให้เธอติดต่อกับโลกภายนอกเด็ดขาด ทันใดนั้นเองเย่เฉินก็ขมวดคิ้วตามการวิเคราะห์ของเฟยเค้กซิน ทำให้เขานึกถึงรายละเอียดบางอย่าง ในระหว่างที่พูดคุยกับลุงอันชงชิว เย่เฉินจำได้ว่าในห้องไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ถึงขนาดที่หมายเลขฉุกเฉินยังไม่สามารถติดต่อได้ ก่อนหน้านี้เย่เฉินคิดว่าตัวตัดสัญญาณโทรศัพท์อยู่กับศพนักฆ่าคนใดคนหนึ่ง แต่หลังจากที่ทหารวังมังกรทำการเก็บศพและตรวจค้นปรากฏไม่พบอุปกรณ์ดังกล่าว และตอนนี้เขาคิดกับตัวเองว่าโทรศัพท์ของตัวเองยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด เป็นไปได้ไหมว่าอุปกรณ์ดักตัดสัญญาณถูกติดตั้งในห้อง VIP ของสมาชิกตระกูลอันก่อนหน้านี้แล้ว หากเป็นกรณีนี้มีความเป็นไปได้อย่างเดียวที่จะมีหนอนบ่อนไส้ในทีมงานของนุ่นน่านเป็นแน่